หนี้รักเกียรติยศใน EP ที่ 6 ถึง EP ที่ 8 ที่ฉายในวันอังคารที่ 23 มิถุนายนจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายนนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ปรุงฉัตรตัดสินใจไปวิปัสสนา1 เดือนเพื่อช่วยต่อชะตาอภิชาติ โดยมอบหมาย ให้นิราอรช่วยดูแลงานแต่ง ในขณะเดียวกันกำนันเรืองได้มาหาอภิชาติ เอากระเช้าของขวัญมาให้ แต่อภิชาติรู้ทันปฏิเสธการติดสินบนจากกำนันเรืองทำให้กำนันแค้นใจวางแผนร้าย มีนาที่รู้ข่าวงานแต่งงานและคิดว่านิราอรทำของใส่ ก็เลยไปด่าทอนิราอรที่บ้านและเทข้าวในปิ่นโตทิ้ง จนนิราอรโมโห โต้กลับด้วยการยัดข้าวใส่ปากและยีหัวมีนาด้วยปลาร้าบองทำให้มีนาไปฟ้องเอกภพว่าเธอถูกทำร้าย เอกภพจึงโทรหาอภิชาติ ซึ่งยังให้กำลังใจนิราอรและรับข้าวกล่องที่เธอตั้งใจทำให้ ในขณะที่อภิชาติออกจากบ้านเพื่อไปพบกับเอกภพ ระหว่างที่เดินอยู่นั้นถูกมือปืนลอบยิงอยู่หน้าโลงของเอกภพนั่นเอง เอกภพจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว วิ่งเข้าไปกอดน้องชายน้ำตาไหล เมื่อเห็นน้องชายสิ้นใจตายในอ้อมแขน พร้อมกับคำขอสุดท้ายให้ช่วยดูแลนิลาออน และบ้านกับไร่ของเธอ ข่าวการเสียชีวิตของอภิชาตินำมาซึ่งความโศกเศร้า นิราออนช็อกและเสียใจอย่างหนัก ส่วนเนื้อบุญก็โทษว่านิราออนเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกชายของเธอต้องตาย มีนาเข้ามาปลอบแต่ก็แอบดีใจที่แม่ของเอกภพเกลียดนิราออนมากขึ้น ในงานศพของอภิชาติ นิราออนก็มาที่งานศพด้วย จึงได้เจอกับเนื้อบุญ เนื้อบุญไม่เห็นนิราออนก็ตรงเข้าทำร้าย ต่อว่าและขับไล่ออกจากศาลา โดยกล่าวหาว่านิราออนเป็นดวงกินผัว นิราออนสิ้นหวังและเจ็บปวดคุกเข่าขอโทษ ในขณะที่เอกภพก็เริ่มชั่งใจว่านิราออนรักน้องชายของเขาจริงหรือไม่ ขณะที่ปรุงฉัตรเองก็รับข่าวร้ายจากเอกภพในสถานปฏิบัติธรรมอย่างสุดช็อก ในงานศพของอภิชาติที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอึมครึม เมื่อเนื้อบุญระบายความแค้นกับนิราออนด่าว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกชายของเธอต้องตาย ถึงขั้นไล่ออกจากงานศพ และห้ามเข้ามาในงานอีก แม้นิราออนจะพยายามจะขอส่งอภิชาติเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ถูกเนื้อบุญขับขว้างและผลักตกจากเมน ดีที่เอกภพเข้ามารับไว้ได้ทัน พร้อมทั้งกั้นไม่ให้แม่ทำร้ายนิราออนอีก หลังจากเหตุการณ์งานศพของอภิชาติผ่านไป นิราออนตัดสินใจ เอาของมั่นไปคืนให้กับเนื้อบุญ และขอกู้เงินจากเนื้อบุญ ทำให้เนื้อบุญโกรธอีก จิกหัวสาปส่งและนิราออนออกจากบ้าน ถึงขั้นถอดรองเท้าปาใส่หัว มีนายิ้มสะใจ ปรุงฉัตรเข้ามาคุยกับนิราออนและเสนอให้นิราออนแต่งงานกับเอกภพแทนอภิชาติ เพื่อรักษาคำทำนายเรื่องการเกิดใหม่ของเจ้าสัว แต่ก็กลับถูกนิราออนปฏิเสธด้วยศักดิ์ศรี ความขัดแย้งระหว่างครอบครัวก็ยิ่งลุกลามยิ่งขึ้น เมื่อเอกภพเข้าใจผิดว่านิราอรจงใจจะจับเขาจึงด่าว่าอย่างรุนแรง แต่นิราอรก็ไม่ยอม โต้ตอบกลับด้วยคำพูดที่เจ็บแสบว่าต่อให้ได้เงินทองมากอง ก็ไม่มีวันแต่งงานกับคนอย่างเขา ปรุงฉัตรพยายามจะอธิบายให้เอกภพฟังว่านิราอรไม่ได้มีความคิดแบบนั้นเลย กลับเป็นนิราอรด้วยซ้ำที่โกรธย่า ตอนนี้จึงไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนไปง้อดี ปรุงฉัตรพยายามจะโน้มน้าวใจเอกภพและนิราอรให้แต่งงานกัน เพื่อให้ความฝันของตนเป็นจริง เอกภพจึงรู้ความจริงว่าย่าปรุงฉัตรตั้งใจให้เขาแต่งงานกับนิราอรจึงโกรธและปฏิเสธเสียงแข็ง แม้ปรุงฉัตรจะพยายามอธิบายและขอโทษนิราอรในภายหลังก็ตาม แต่ฝ่ายนิราอรก็ยังคงยืนยันว่าไม่แต่งแน่นอน ในขณะเดียวกันมีนาและกำนันเรืองวางแผนจับเอกภพด้วยการมอมเหล้าเพื่อรวบหัวรวบหาง ฝั่งนิราอรก็ต้องรับมือกับสรันที่พยายามจะหาเงินใช้หนี้ และยังถูกกำนันเรืองตามมารังควานถึงหน้าบ้าน นิราอรสวนกลับด้วยการถือปืนไล่ยิง จนกำนันต้องหนีหัวซุกหัวซุน ต่อมามีนาได้แอบปลุกปล้ำเอกภพในลง ในขณะที่เขาหลับเพราะฤทธิ์เหล้า แต่เม้งที่ได้รับคำสั่งจากปรุงฉัตรให้แกล้งหลอกเป็นผีทำให้มีนาตกใจวิ่งหนีไป ในขณะเดียวกันปรุงฉัตรก็วางแผนจับคู่เอกภพกับนิราอรโดยให้เม้งเข้าหานุ้ยเพื่อให้เป็นสายสืบรายงานเรื่องในบ้านของนิราอรทางด้านสรันพี่ชายของนิราอรก็ถูกหลอกไปทำงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนโดนซ้อมกลับมา นิราอรเครียดและพยายามจะหาทางกู้เงินแต่ก็ถูกปฏิเสธเพราะกำนันเรืองได้สั่งห้ามเฒ่าแก่ปล่อยเงินให้เธอเพื่อบีบบังคับให้เธอยอมแต่งงานกับเขาแทนนี่ เอกภพก็ยังเข้าใจนิราอรผิดอีกและพูดจาทำร้าย ในขณะที่มีนาก็เข้าใจผิดคิดว่านิราอรร้องไห้เพราะถูกเอกภพทำร้ายจึงตามไปตบตีถึงลงและถูกปรุงฉัตรออกมาปกป้องนิราอรทัน ในที่สุดนิราอรยอมทิ้งศักดิ์ศรีแต่งงานกับเอกภพเพื่อหวังจะเอาคืนมีนาที่ทำร้ายร่างกายเธอถึงขั้นจะฆ่าแกงเหตุเพราะหึงหวงรวมไปถึงเนื้อบุญและเอกภพที่ชอบพูดจาดูถูกเธอ ขณะที่เอกภพยอมแต่งงานเพราะปรุงฉัตรจะฆ่าตัวตาย เอกภพประกาศว่าเขายินดีแต่งงานกับนิราอรภายใต้เงื่อนไขที่ว่าพอเธอคลอดบุตรในปีมะโรงและให้นมลูกเป็นเวลา3 เดือนเขาจะขอแยกทางทันทีแต่ถ้าเธอไม่ท้องภายใน3 เดือนเขาก็จะหย่าทันที ปรุงฉัตรจำใจยอมและยังบอกว่าถ้านิราอรท้องและคลอดลูกชายในปีหน้าเธอจะยกหนี้ให้เลย นิราอรตกลง ทำให้เอกภพยิ่งมองนิราอรไม่ดีคิดว่าเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่เงินอย่างมาก มีนาตกใจที่เห็นเอกภพจะแต่งงานกับนิราอรเอกภพบอกว่าเขาต้องแต่งงานเพื่อทดแทนบุญคุณย่าแต่เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนิราอรแม้แต่น้อย ทำให้เธอไม่ท้องและแยกทางกันใน3 เดือนขอให้มีนามั่นใจ อดทนรอหน่อยมีนาจึงจำยอม แต่เก็บความแค้นปรุงฉัตรและนิราอรเอาไว้ หลังจากเอกภพและนิราอรแต่งงานกันปรุงฉัตรวางแผนให้ทั้งคู่มีลูกกันให้ได้แต่ก็ถูกเนื้อบุญขัดตลอดแต่ก็มีเหตุทำให้ทั้งคู่เริ่มมองอีกฝ่ายในแง่มุมที่ดีมากขึ้นจนทั้งคู่ก็เริ่มรู้สึกดีต่อกันสุดท้ายทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทุกอย่างก็เหมือนจะลงตัว แต่ติดที่ชินธรปลัดหนุ่มเพื่อนสนิทนิราอรมักจะเข้ามาใกล้ชิดกับเธอทำให้เอกภพหึงหวงแบบเก็บอาการไม่อยู่ นิราอรถูกกำนันเลืองฉุดจะเอาไปทำเป็นเมียให้ได้เอกภพตามไปช่วยได้ทันเวลาบอกกำนันเรืองว่าเขาจะไม่เอาเรื่องเพราะเห็นแก่มีนา เอกภพจึงได้พานิราอรไปส่งที่โรงพยาบาลและบอกว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนิราอรก็น้อยใจที่เห็นเอกภพเห็นแก่มีนา แต่ที่แท้จริงแล้วเอกภพต้องการสืบเรื่องของอภิชาติน้องชายของตัวเองผ่านทางมีนา ติดตามกันได้หนี้รักเกียรติยศใน EP ที่ 6 ถึง EP ที่ 8 ที่ใช้ในวันอังคารที่ 24 มิถุนายนจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายนนี้ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะจากช่อง mystar ค่ะ เราพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ